สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเป๊ะมากย้อนคำทำนายแต๊งค์พงศกรเคยเปิดไพ่ทำนายท่าทีของแม่แตงโมต้องยอมรับเลยว่านางภนิดาศิรยุทธโยธินแม่ของแตงโมนิดามีท่าทีที่เปลี่ยนไปแล้วจากเดิมที่เชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุแต่เริ่มคิดแล้วว่าอาจจะเป็นฆาตกรรมทำให้แม่แตงโมเริ่มออกมาเคลื่อนไหวเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กับลูกสาวของตัวเองไม่ว่าจะเป็นการอยู่ทีมเดียวกับอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ที่มั่นใจมากว่าแตงโมไม่ได้เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุและยังให้ทีมสสเต้เข้ามาดูแลในด้านกฎหมายด้วยงานนี้โลกโซเชียลบอกเลยว่าแม่เปลี่ยนไปเป็นคนละคนจนมีคนขุดคลิปเก่าที่แต๊งค์พงศกรเคยเปิดไพ่ทำนายว่าคุณแม่จะสู้หรือจะถอยโดยเจ้าตัวบอกทำนองว่ายังตอบไม่ได้ตอนนี้ว่าจะสู้หรือจะถอยคุณแม่เหมือนอยู่ในยุคน้ำแข็งอาจจะมีโอกาสที่คุณแม่จะลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งแต่ต้องมีคนคอยดึงสติคุณแม่บอกว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำซึ่งณวันนี้คุณแม่ก็ได้ออกมาสู้จริงๆตามคำทำนายแล้วทำเอาชาวเน็ตต่างแห่ชื่นชมความสามารถพิเศษของหนุ่มแต๊งค์ที่เพิ่งมาจับงานเส้นทางสายนี้แต่ก็ทำได้ดีมากๆท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกขอบคุณครับ